ครับผม อันนี้ก็ เป็น หอยเดือเนาะครับเนาะ หอยเดือจำแจวพี่น้อง หอยเดือจับแจวครับผมนี่ครับผมตอนใหญ่ๆครับ อืม อืม ผมบำลำพี่น้อง นี่ครับ หอยเดือหอยเดือบ้านเฮาครับผม ต้มจำแจ่วครับ กินแล้วก็สิไปหาคุณหมอครับบัดนี้ นี่ ม้วนออกมาแนวนี้เลยครับ นี่ครับผม หอยเดือเหนียวขี้มันออกก่อนพี่น้อง อันนี้ขี้มันเนาะพี่น้องเนาะกินบ่ได้ครับนี่ ขม นี่หัวมันครับผม จำแจ้วพี่น้องคุย มุมลึดพี่น้อง อืม เปิดพิสดารพี่น้อง อันนี้หอยน้ำลายครับ นี่หน้าตาหอยน้ำลายจะเป็นประมาณนี้ ต้มแล้วพี่น้องต้มแล้วนี่ใส่บวงเคาะ เคาะดาก แล้วก็ดูพี่น้อง อืม สุดยอดพี่น้อง แนวกินอีสานบ้านเฮาครับ บ่ต้องย่างหมักไม้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นหอยเก็ดครับเรียบร้อยครับพี่น้อง อืมเหลือแต่เปลือกพี่น้องเหลือแต่เปลือก นี่ อันนี้ก็ เปิบหอยแล้วพี่น้อง แต่ยังกินเสาเลยเนาะครับผมมื้อนี้ก็เปิบหอยเนาะพี่น้องเนาะเหลือแต่เปลือกพี่น้องเอ้ยแซ่บๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย